พี่เก็บเสื้ออะไรมา
เหนื่อยไหมจ๊ะ
ครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
นักข่าวเหนื่อย
พยายามแป๊บนึงแป๊บนึงนะข่าวลืมเก็บกล้องลูก
มีอยู่กล้องเดียวถามพี่นัทได้เลยเพราะพี่นัทผมนะ ชิดๆนะ
พยายาม โอเคนะไปเลยนะอาปาที่อยู่ปะ
ครับก็ยินดีมากๆ
เอาไว้วันนี้
รู้ไง
29 ปี Watsons เป็นไงบ้างวันนี้เรามาร่วมเฉลิมฉลอง
ครับ ครับก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าเราได้มาอีกแล้วนะครับในปีที่ 19 ของ Watsons เพราะว่า Watsons ก็อายุมากกว่าผมอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้แบบว่าได้เห็น Watsons แบบว่าเติบโตแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเพราะว่านอกจาก Watsons จะเติบโตแล้วเนี่ยก็คือ ก็รวมเรียกได้ว่า partner เองก็เติบโตไปด้วยแล้วก็ยิ่ง Watsons เติบโตเท่าไหร่ลูกค้ารู้สึกว่าจะยิ่งได้สิ่งดีมากขึ้นไปเท่านั้น
เมื่อกี้เห็นแบบว่ามีฝากเนื้อฝากตัวขอเป็นร่มโพล่มไทรยังไงคะ
ขอให้ Watsons เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ผมได้อยู่ใต้ร่มเงาก็พอครับ
เอออาจจะอยากให้อวยพรนิดนึงเนาะสำหรับก้าวเข้าสู่ปีที่30
ครับ
อวยพรให้นิดนึงค่ะ
ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีที่สุดนะครับผมในตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาและดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัว Watsons เองหรือว่าพนักงานทุกคนนะครับแล้วก็คู่ค้า partner ทุกท่านรวมถึงลูกค้าด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมทุกคนอย่าลืมไม่ว่าจะไปช็อปที่ไหนไม่รู้จะไปช็อปที่ไหนเดินเข้า Watsons ไปซื้อลิป Maybelline ได้ครับผม
ไม่ได้เอามา เอายังไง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 
เอามา ดี
เอ
และอย่าลืมไปซื้อใหม่สีใหม่นะครับนี่นะครับผม
อ สีมันจะเป็นยังไงจ๊ะ
Super Stay ครับผม Super Stay Vinyl Ink นะครับสีสวยมากเอาจริงสีสวยจริง
ขายของไปเลย เออเออเออ
ทาเนี่ยครับพันทัช
เออ
ไม่หลุด
จุ๊บจุ๊บได้
จุบได้ไม่หลุด
ไม่ติด
ไม่ติดครับผม
เออ อ่ะโอเคอ่ะแต่พูดถึงเมื่อกี้อีกเหมือนเป็นเจ้าป่าบุญทุ่มนิดนึงอะไรเงี้ยประมูลโอ้โหยอด
ครับ
ยังไงสู้เขายังไงบ้างเมื่อกี้
ปีที่แล้วใช้คำว่าไม่รู้ตาสีตาสา
<laughs>
แล้วก็ประมูลไปเขาบอกว่ายังไงคนก็สู้อยู่แล้ว
เออ เออ
กลัวเหมือนกันมันจะจบที่เรา
เออ
แต่ก็ดีใจที่ครั้งที่แล้วไม่จบที่เรารวมถึงครั้งนี้ด้วย
อ่า
ครั้งนี้แอบเก่งกว่าครั้งที่แล้ว
อ่า
กลัวมันจะจบที่เราเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าสุดท้ายจบไปเยอะเหมือนกันนะครับ
คือวางเกมมาดีใช่ไหมรอบนี้
คิดว่าลูกค้าทุกคนมีกำลังซื้อมีกำลังที่จะใจที่จะบริจาคอยู่แล้วอย่างที่พี่วอบอกว่าทุกคนมีออร่าบุญ
อ่า อ่า
ผมก็เห็นถึงออร่าบุญนั้น
เออ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยสู้ไปแล้วกันให้ทุกคนมันได้แบบสนุกสนาน
เออ ไม่ใช่ว่าอยากได้น้องไปให้ใครหรือเปล่านะเพราะรอบนี้น้องตัวใหญ่มากเลย
รอบที่แล้วก็ใหญ่เหมือนกันครับ
<laughs>
แต่ว่ารอบนี้ก็จริงๆก็ถ้ามันจบที่เราเราก็โอเคครับเพราะว่ารู้สึกว่าเงินที่ได้ทำมันก็เป็นการทำบุญด้วย
อ่ะพูดถึงเนอะตอนนี้แบบว่าผลงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะยังไงคะสำหรับหลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีมาใหม่
ก็ตอนนี้ The Wicked Game กำลังจะ on แล้วนะครับผมก็ใกล้ที่จะ
อืม
on แล้วนะครับเดือนหน้าแต่ว่ายังไม่ระบุไปแล้วนะยังไม่ระบุวัน on แต่ว่าถ่ายจะเสร็จแล้วเหลือแค่แบบ 3-4 คิวอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นผลงานกับน้องออฟโรดครับเป็นซีรีส์แบบตัว mainstream เลยจากทางวัน 31 แล้วก็ จะมีผลงานอีกที่ปีหน้าจะได้ดูกันซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่และคิดว่าปลายปีนี้น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนรอได้ดูกันอีกเยอะเลย
ผลงานเพลงอะหลายคนคาดหวังว่าเออจะมีอะไรมาลบละลายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้อาจจะพอก่อนละ <laughs> ปีนี้เยอะปีนี้ถ้ารวมๆกันแล้วก็ประมาณ5เพลงละ
อ่า
ปีหน้ารู้สึกว่าถ้าออกมาประมาณอีกสัก5เพลงก็โอเคคิดว่าอะไรจะล้มละลายได้ไหมหรออันนี้ต้องดูละเพราะเราก็รู้สึกว่า เวลาเราไป on stage แค่ละลายเพลงเดียวก็หอบแล้วนะฮะ
อ่า
มันทำให้เรายังคงแข็งแรงได้แบบนี้แต่คงทำแหละครับแล้วว่า จริงๆแอบคุยกับออรสบอกว่าอยากทำเพลงคู่กับพี่อีก
อ่า
ใช่ผมก็
อยากเป็นแนวไหนอยากเป็นแนวไหน
รอบนี้คิดว่าแบบ คิดว่าจะแบบมันๆบูบูเต้นๆเลยครับคิดว่าแม่งเป็นพวกเราสองคนเลย
เออก็คือเป็นออก step ทั้งคู่เต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือน feel ประมาณแบบว่า ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็ต้องเป็น อะไรอ่ะฝันดีฝันเด่น
โอ้โหหนูก็ย้อนเยอะไป
ย้อนเยอะไปเหรอฮะ
เยอะไป
แบบว่าแบบก๊อปไหมเพลงประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าเพลงมันต้องเป็นแนวนั้นแล้ว
เออ
ต้องมาแล้ว
แต่ ก็รอดูเนาะมันมีข้อสรุปมันยังหรือว่าลองคุยกับ ออฟโรดยัง
ก็
ว่าถ้าจะทำมันก็ต้องประมาณเนี้ยอืม
อยากทำแต่ว่าคุยกันแล้วว่าอยากทำประมาณนี้แหละ ไม่มีครับ มีใครอยากทำให้ไหมครับ
<laughs>
ไม่มีสต็อกเลยครับตอนนี้ก็ออฟโรดเองก็ลุยงานหนักมากผมก็ลุยงานหนักมาก
งานโกอินเตอร์ล่าสุดก็ไปร่วม จะมีไปร่วมงานโกอินเตอร์ไหมสำหรับปีนี้หลายคนคาดหวัง
อันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะแต่ว่ามีปีหน้าคาดว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าปีรอบนี้ปีนี้จะมีการไป
<laughs>
fan meet ต่างประเทศหรือเปล่าส่วนการร่วมงานกับต่างประเทศเนี่ยต้องรอดู เราดูไปว่าอะไรอาจจะมีหรือไม่มี
อ๋อ
อาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้
พูดถึงอีกนิดนึงคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตกับเพื่อนมาเอสวิลเลียมเอสอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็ขึ้นไปตั้งตำนานไปเซลเขาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เป็นไงบ้างหลายๆคนก็ชอบ moment แบบเราอะชอบไปแซวเขา
ผมมีความสุขนะเวลาผมได้พูดความจริง
ใช่ไหมไปเป็น shipper เหรอ
ใช่แบบว่าคือเรื่องนี้แบบผมก็ไม่ขออนุญาตด้วยแล้วแค่คิดว่าเขาก็เขินนะ
เออเออ
อาจจะคนอย่าว่าคอนเสิร์ตอันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พูดได้ ไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นเหงื่อความภาคภูมิใจครับ
ได้ไหมได้ไหม
เขาเรียกว่าประกายสีเพชร
<laughs>
ก็ <laughs>
เนี่ยเราก็เอาอย่างเงี้ยเราก็ไปฮอปเขาอีกแล้วอ่ะ
คือพวกผมอะ จะมีเหมือนถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนคือสมาคมน้ำชาป่ะที่ต้องไปนั่งแบบว่าปรับทุกข์กันเหมือนพวกพี่เวลาทำงานเสร็จก็ไปคุยผมก็จะแบบว่าเอ้ยเราจะมีสถานที่ประจำแก๊งพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันเวลาเราทำงานมันก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วเนาะก็ไปต่างคนต่างมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็วันนั้นแหละก็แบบ
เออ
ก็เป็นคำพูดแบบว่าเกณบอกว่าแบบ แบบพอตั้งแต่พอทำงานกับวิลเลียมเนี่ยช่วงแรกๆเลยนะ
อ่า
ทำให้รู้สึกอยากมีใครสักคนหนึ่ง
อื อืม
เราก็เออวะ
ฮอปเลยเรา
แต่ว่าอะไรวะเนี่ย
เออแล้วเรายังไงก็คือฮอปไปเลยตอนนั้น
ก็คือผมก็จำเลยครับ
เออ
เป็นคำพูดนี้ไม่ได้ปรุงแต่งสาบานได้เลย
เขาไม่เคยคาดถึงที่จะได้ยินจากปากเอสเลยใช่ปะ
แบบ
ใช่เพราะเขาเป็นคนไม่เปิดใจนะถ้าทุกคนรู้แบบได้ทุกคนที่ดูมาเพื่อนเป็นคนแบบว่าเพื่อนเป็นคนช่างเลือกมาก
อืม
เขาเป็นคนแบบ เขามี boundary สูงเขามีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนเจอหน้ากันครั้งแรกยังไม่ชอบเลยนะอันนี้พูดตรงอย่าไปบอกเอสนะ
เอาไม่เป็นไรบอกเขากล้องไปเลย
อ๋อโทษทีโทษทีไม่เพราะว่าเขาดูแบบเท่ๆเงียบๆไงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเก๊กอะไรวะ
ก็คือง่ายๆว่าถ้าตั้งแต่เอ็ดมีวิลเลียมเข้ามาเพื่อนเปลี่ยนไป
ก็ จะพูดอย่างนั้นก็ถูก เหงื่อแตกเลย เดี๋ยวพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันฟ้องร้องผม
เขาเปลี่ยนไปยังไง อืม เขาเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างอะไรจริง
ก็ดูมีความสุขดูโหงวเฮ้งดูเป็นแบบเอาเขาบอกว่าคนเป็นดาราดูมีความสุขนะแต่อันนี้ลองดูดีๆเป็นเพราะว่าเป็นดาราหรือเปล่า หรือว่าแบบใช้ชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแบบอารมณ์ออร่ามีความสุข happy ในทุกๆวัน
มันมีจังหวะที่เขาพาน้องเข้ามาแนะนำตัวเราว่า
คือผมมารู้จักอยู่แล้วผมรู้จักวิลเลียมอยู่แล้วแต่ว่าก็มีไปกินข้าวกัน
เราแซวๆก็ขนาดเนี้ยกลัวเขาเอาคืนไหม
อ๋อผมไม่อยู่ให้แซวหรอกครับ
<laughs>
แล้วผมก็คงไม่เชิญมาให้แซวอย่างนั้นหรอกฮะพอเขาจะพูดปุ๊บปิดไมค์
เออ
ไม่มี
เขาดูเด็กลงบ้างไหม
เขาดูสิครับ
มีความรักเขาดูเด็กลงปะ
เขาดูหน้าตาออลงออร่าดู happy ดูมีความสุข
สดใส
ดูเป็นดาราแล้วก็ดูเป็นดาราที่มีความสุขมากๆด้วย ดูแบบอยากออกไปใช้ชีวิตแล้วอยากทำงานอ่ะ
เราว่าเหมือนจะอิดเขาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เหมือนจะอิจฉาเขาหรือเปล่า
ผมมีความสุขในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
<laughs>
จริง ใช่
อ่ะอีกอันนึงเนาะเห็นบอกว่าแต่เดี๋ยวจะมีเข้าป่า ที่เห็นพูดบนเวที
อ๋อไม่ใช่ผมครับผมไม่เข้าป่าฮะ
อ่า เราจะไปไหน
ไปเกาหลีฮะ
อืม
อะไรเนี่ย แต่ไปจริงครับคิดว่าจะไปเกาหลีไปเที่ยวกับแม่ใช่ครับ
อันนี้วางแผนทีไปไว้ก่อน ปีใหม่ปะ
อันนี้ไม่ปีใหม่อันนี้ก็แบบว่าจะไปเที่ยวกับแม่กับหลานสาวแล้วก็กับ พี่สาวก็คือจะพาเขาไปแบบมาม่าอย่างมาม่าเนี่ยก็จะไปแบบครั้งแรกเลยหลานด้วย ใช่
มันเป็นเหมือนว่ามันเป็นช่วงแบบช่วงเวลาที่เราว่างพอดีหรือเปล่า อืม
มันเป็นช่วงเวลาที่ว่างพอดีด้วยแล้วคิดว่า
อืม
มันต้องพักผ่อนบ้างแล้วก็ fulfill บ้างแล้วก็เคยบอกกับตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราต้องให้เวลากับครอบครัวบ้างแล้ว
อ๋อ
เราต้องพาหม่าม้าไปอย่างนั้นอย่างนี้บ้างแล้วอะไร
อันนี้เป็นทริปที่หมามา request เองเลยป่ะหรือว่าเราเสนอไป
ไม่เรามาม่าไม่มาม่าเป็นคนชอบแบบอุ้ยไม่ไปไม่เอาแต่ว่าแบบ เราบอกว่าไปเถอะมาม่าแบบอยากให้มาม่ามีความสุขเขากลัวว่าเราจะใช้เงินเยอะ
อืม
เราบอกว่าอุ้ยมันก็เยอะแหละแต่ว่าถ้ามันเทียบกับเวลาที่เราจะได้ใช้ด้วยกันมันคุ้มค่ากว่า
จัดแผนเอง
จะแพลนเองหมดเลยครับไม่มีแผนด้วยซ้ำตอนเนี้ยก็คิดว่าแต่จองตั๋วแล้วนะแต่ไม่มีแผนนะแต่ว่าเดี๋ยวไปลุยกันข้างหน้าไม่ได้คิดเยอะว่าต้องไปทำอะไรมาม่าก็คงทำบุญ
กะว่าจะสักกี่วัน
ผมมาอยากกินเนื้อย่างมาม่าเราถือเจ้าแม่กวนอิม
อืม
ก็เลยคิดว่าอาจจะทิ้งมาที่โรงแรม
ว่าเดี๋ยวเราแอบไป
ไปกับหลาน <laughs> ไปกับหลานหลานผมก็โตแล้ว18แล้วหลานสาว
อันนี้เล็งๆไว้ประมาณกี่วันหรือว่าไง
คิดว่าจะไปสักครึ่งปีฮะ
โอเคนะโอเคโอเค
เราเล่นไปสักช่วงหนึ่งครับ
แล้วเนี่ย
ไม่ได้ไปทำอะไร
เอาไม่
ไม่ได้ไปทำอะไรเลยจริงๆผมไปเที่ยว
ก็พี่ไม่ได้อะไรเลยพี่ไม่มีพิรุธ โอเค
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยกลับมาก็เป็นผมคนเดิม
ยังยิ้มได้เหมือนเดิม
ผมกลับมาเดิมยิ้มอาจจะอย่างนี้ตึงๆนิดนึงแต่ว่ากลับมาเหมือนเดิม
อย่าดูตาเราอะตาเรามันออก
ตาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม ทุกคนจำไว้
ไปเที่ยวนะ
ไปเที่ยว
โอเคโอเค
จริงๆไปเที่ยวกับหลาน
หลานเมื่อกี้ก็มีแบบไวรัลที่หลานแบบ
หลานก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน
ไม่ใช่
หลานตามรอย
เออตามรอยเรา
ใช่ก็แบบว่าเอ้ยหลานแบบเราก็ไม่เราเป็นคนที่เจอหลานน้อยมากแล้วแบบพอมาเห็นอีกทีเอ้ยเต้นแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ น้องดูโตขึ้นเราก็แบบพยายามผลักดันว่าเออออกไปใช้ชีวิตนะไปเจอทางเลือกเยอะๆอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็สนับสนุนอย่างไป เราเคยบอกเขาด้วยนะว่าแบบเอ้ยจะเข้าปีหนึ่งแล้วเราเปลี่ยนร่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราอยากอยู่ตรงนี้
เออ
เราจะไม่ไปไหน
ซึ่งใช่ก็ยังแบบว่า ไม่ได้ทำอะไรจริงๆหลานก็ไม่ได้ทำ
ไม่เอาโอเคโอเค โอเคเข้าใจอยู่ ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะ
ผมก็แซวพี่เลยจนมันไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
ถึงแล้วว่า
อ๋อหลานตามรอย
อ๋อหลานทำรอยอย่างนี้มันจะเรียกว่าเป็นป่าดันได้ไหม
คิดว่าดันครับแต่ว่าก็ให้น้องเจอด้วยตัวเองอยากเป็นยังไงก็ให้มาดูว่าชีวิตศิลปินเป็นไงชีวิตแดนเซอร์เป็นไงสายอาชีพเขาถ้าเขาอยากเลือกเต้นมันจะไปได้ถึงตรงไหนบ้าง
แววเข้าไปทางไหนได้มา
ผมว่าเต้นเนี่ย
สำหรับตัวเราเอง
เอาเรื่อง
อืม
เต้นนี่เขาเอาเรื่องเลย
ก็คือลายก็คือชัดพอกับเราไหมหรือว่าเรามีแบบปล่อยคลายตะขาบให้เขาบ้างไหม
พอๆกัน เอาจริงๆผมไม่ได้สอนเลยนะ
อ๋อ
สิ่งที่เขาเต้นได้ผมไม่ได้สอนเลยแบบคือจริงๆเขาอยากเป็นอะไรให้เขาเป็นแบบเขาเลยเราสนับสนุนแต่เราก็ ไม่อยากไปเชฟไม่อยากไปทำอะไรเขาใช่
แต่ถ้าเขาทำได้เราสนับสนุนแน่นอน
ทำได้ก็ดีใจคือเรามีโกให้เขาตลอดแต่เราจะไม่บังคับว่าเอ้ยทำแบบนี้จะได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ support เสมอ
เอา
เผื่อแก่ไปเขาจะได้เรียน
ได้ไม่ทำนะสรุป
ไม่ทำ
โอเค ยิ้มพี่ โอเค โอเคนะ โอ้ซับเหมือน
ขอบคุณครับ
ฟังเหมือน
แค่นี้น้ำเหงื่อแตก
เหงื่อแตกเลยเห็นไหมอ่ะมันเกร็งไง
ฉันไม่ทำอะไรเลย
ใช่
เขาก็ไปเที่ยวไง
มีของมาฝาก
ผมไปเช็คแล้วว่าวันหยุดมันเป็นวันหยุดเกาหลีคลินิกมันปิด
อ๋อ โรงพยาบาลไม่ปิดนะ จองคิวไปก่อน
แต่ว่าหมอเขารับงานนอกได้มีที่
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม